Petvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa
เอาลงเลยเด้อ ไปฮอดเอาลงไปใส่เลย
Ānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena.
โดยแขกผู้มีเกียรติ กระผมนายพิทักษ์ คงเภา ข้าราชการบำนาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ขออนุญาตได้กล่าวรายงานการปฏิบัติงานเขตวิสุทธิสถานสีมา ในนามตัวแทนของคณะกรรมการวัดกุ่งราษฎร์บำรุง อุบาสกอุบาสิกา ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมประชุมในงานนี้ เพื่อโปรดทราบในโอกาสนี้นะครับ วัดกุ่งราษฎร์บำรุง
Uppādavayadhammino, uppajjitvā รุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับก็ขออนุโมทนาครับ กับพี่น้องของเราทุกๆคนนะครับ สำหรับในชุดต่อไปชุดที่3ขอเรียนเชิญคุณพ่อเหลือง พ่อตา คุณสุมาลีคำจันทร์ ตัวแทนครอบครัวยืนโดยคุณเทพคำโสภา คุณปรีชาถาวร คุณพ่อณรงค์พ่วงทอง
ภายใต้อุโบสถนะฮะอุ้ยนะฮะ อันนี้เป็นภายใต้อุโบสถนะฮะ ก็จะขึ้นได้ทุกทางนะฮะ เราก็จะขึ้นทางนี้นะฮะ อุ้ย ขึ้นมาทางนี้แล้วออกไม่ได้นะ <laughs> ติดพัดลม <laughs> จำเริญจำเริญ เราก็จะลงไปนะ
วางผ้าวางบาตรครับ
อันนี้เป็นภายใต้อุโบสถนะแจกันใหญ่นะ
วาโนยธัมมิโน อุปัชจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับต่อไปก็คงจะเป็นการถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน
ตอนนี้ทำไมเลี้ยวไปอ๋อเลี้ยวไปให้เจ้าคณะเลย เอาไปให้เจ้าคณะ อำเภอหนึ่งนะแล้วก็เจ้าคณะตำบลหนึ่งนะฮะ
เชิญเข้าที่ได้เลยครับ นะครับขอขอบคุณคณะฝ่ายปกครองนะครับที่เป็นตัวแทน นะครับญาติพี่น้อง พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับในการถวาย จตุปัจ ใจแล้วก็เครื่องไทยธรรมทั้งหมด พร้อมแล้วนะครับก็เตรียมกรวดน้ำ
เมวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา ชันตุสัพพะโร วินัสสตุมา ภวัตวัน โย สุขี ที ยุโก ภวะสัพ ติโย วิวัช ตุสัพพะโร วินัสสตุ เต ภวัต ตรายโยสุขี อายุโก ภวะสัพพิ วิวัชชันตุ สัพพะโรโค สตุมาเต ภ วันตราย สุขี ที ยุโก ภะ อภิวา สี ลิสสะนิ พุทธาปจาย จัตตารโอ ธรรม วาทัน ยุวันโน สุขัง พลังสัพพพุทธา ภเว นะสัพพะธัม นุภาเวนะสัพพสัง นุภาเวนะพุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนังเอ รัตนัง อานุภาเว นะจตุราสี
ขอขอบคุณอย่างสูงท่านกำนันงามแสง นะครับในอำเภอกบินทร์บุรีที่ให้ความกรุณาและเมตตากับพวกเรานะครับ สถานที่ในวันนี้ ครับก็
โอ้อาจารย์บ่แม่นธรรมดาตัวนี้
บันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ว่า
<laughs> ได้กับเขาคือกัน
มีอะไรดีตรงนั้นเนาะ จะถึงแน่ ครับก็ขอทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ แก่สงฆ์ที่ให้ความเมตตานะครับตอนนี้ก็พระนิมนต์ ที่ บริเวณศาลาศาลาแดงนะครับ จะได้ ฉันภัตตาหารเพลนะครับช่วงบ่ายก็จะเป็นการสวดถอดถอนอุโบสถหลังเก่านะครับ เดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้อีกประมาณ 10 นาทีนะครับเราจะจำเป็นต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
บริเวณนี้ก็มีการจองลูกนิมิตนะฮะ
กบินทร์บุรี แล้วก็ นายคุณ
สวดถอนพระอุโบสถหลังเก่าหลังนี้ที่
อันนี้เป็นอุโบสถหลังเก่านะฮะก็จะทำการ
เป็น
สวดถอนนะฮะ
พระอุโบสถเก่าแก่อยู่ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องหลายๆตำบลมานานเท่านานนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นวันที่จะต้อง
สวดย้ายนะย้ายไปยังอุโบสถหลังใหม่
สวดถอน
อ๋อนี่นะ ตอนนี้ก็เตรียมจะทำการสวด ประกาศถอน อุโบสถเก่านะฮะแล้วก็ประกาศสวดอุโบสถใหม่นะฮะ อยู่ในลำดับพิธีการอยู่นะฮะ
ครับในโอกาสนี้ก็ขอ อนุญาตโดยเฉพาะหลวงพ่อพุทธบาทาร ในอุโบสถหลังเก่า ตลอดทั้งเจ้าที่เจ้าทาง นางแม่ทะธรณี ออกนอกเลยโยม
ครับ ครับก่อน
เอาให้ออกนอกเขตนะ
เลย สมตาสมานสังวาสาเออุโปสถายะติสังกัสสะปัตตกลังสังโฆตังสีมังสมุหเนยะเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาสะสังเกนะสีมาสมตาสมานสังวาสาเออุโปสถาสังโฆตังสีมังสมุหนติยัสสายัสมโตขมติ
แต่ละลูกนั้นเป็นหลัก ลูกนั้นเป็นหลัก ข้างหน้ามีไหมยัง เดี๋ยวสุตตะ มียัง เดี๋ยวสุตตะพระพุทธดา
Test 2 Test 1 2 3 2 3 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7
สีมังสมุหนติยัสสะยัสสมโตกมติเอติสาสีมายัสสมุขโตโสตุนาสายัสสะนะกมติโสภาสยะสมุหตาสะสังเคนะสีมา กม
ได้ไหม ลองดิ ลอง อันนี้ยันนี้ยันนี้ไปที่ไหน เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อมเอาเดี๋ยวนี้ไปก่อน
ธรรมติสังฆตาตสมาตุนเยเอวเมตัง อารยา
เอาออกมาแค่ลูกหลุมนี่มา มันจะได้เบียดอัด
เหลือตัวยัง อันนี้ตัวยัง
วาสาเอโกตถายะติสังฆสะปัสสะลังสังโฆตังสีมังสมา ยะมุนยะเยสายติสุนาตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมาสังวาสาเอโกตถาสังโฆตังสีมังสมุนาติยาสายสมโตสมติเอติสาสีมายาสมุขาโตโสตุนาสายาสานกมติ
เป็นตัวท้ายว่าไม่พอเลย
ไม่นี่นะพระครู พ่อหลวงพ่อวัดหลวง
ที่พิยาทร กับหลวงพ่อบดินทร์ เชื่อมแล้วเนี่ยเชื่อมพระโค ถึงนู่นไหมพี่โทษของมัดวรคุณ พระครูวิจิตรนาภรณ์ เชื่อมตรงนี้ ถึงหน้าเลยไหม ก็ ถึงไหม
ไม่
ถึงไหม
เราไม่ถึงนะพ่อครับ เดี๋ยว งั้นลองเดินดูก่อนนะครับ
สานะขมติโสปาทยะสมุหโตโสสังเขนติจิวเรนะวิภวาโส กามติสังกัสสะทัสมาตุนหิเอวเมตังคารยามิสุนาตุเมปันเตสังโฆ ยาสะสังเขนะสีมาสมตาสมาสังวาสเออุโบสตายาติสังกัสสะปัจจกรังสังโฆตังสีมังสมุสังโฆตังสีมังสมุหเนยะเอสายติสุนาโตเมปันเตสังโฆ ยาสะสังเขนะสีมาสมตาสมาสังวาสเออุโบสตาสังโฆตังสังโฆตังสีมังสมุหนติยัสสะยัสสมโทกมติเอติสาสีมายัสสมุขโต โสตุนาสายัสสะนะสมติโสภาชยะสมุหตาสาสังเขนะสีมา กมติสังกัสสะตัสมาตุนหิเอวเมตัง
เข้าได้สี่ทางนะฮะ
นั่งเรียงกันเลย นั่งเรียงแถวเลย เขาเรียกเลย
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับก็พิธี สวด พิธี บอกเขตนะฮะ แสดงเขต อุโบสถนะฮะแล้วก็ยกเลิกเขตอุโบสถเก่านะฮะแสดงเขตอุโบสถใหม่นะฮะ เพื่อพิธีทางสงฆ์ต่อไปนะฮะก็ถือว่า จบโดยสมบูรณ์ครับ เป็นของพื้นที่วัด กรุงราชอำรุงตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ จำเริญพนมรูปหล่อป่ะเก็บงานเก็บงาน ภาพละ500 <laughs>
จะเป็นลมแล้ว
อ่า นะครับ ก็เริ่มเก็บงานแล้วนะครับ
ผมรออยู่เนี่ย
<laughs> ก็นะฮะก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีสร้างสงฆ์นะฮะ สำหรับ งานวัดกุง ราชบำรุงนะฮะ วัดกุงราชบำรุงตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ ต่อไปก็ในเดือนกุมภาพันธ์ก็ประมาณตรุษจีนนะก็จะมีการ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะฮะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะฮะ มา เป็นพลัง ศรัทธาพลังกุศลนะฮะ